ตรงนี้ดีแน่นอนค่ะ เหมือนเราได้เตรียมตัวไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาคุณซื้อบ้านสักหลังหนึ่งน่ะแน่นอนคุณก็ต้องมองว่าอุ๊ยฉันซื้อบ้านหลังนี้ได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะขอเปลี่ยนกระเบื้อง เปลี่ยนสีบ้าน เปลี่ยนวัสดุในห้องน้ำซึ่งตรงนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มถูกไหมคะ ตรงนี้นะคะธนาคารกรุงศรีเนี่ยดีมากๆเลย เรามีช่วงเวลา Pre-Approve ก็คือลูกค้าสามารถ Pre อนุมัติเบื้องต้น แม้บ้านจะยังไม่เสร็จเนี่ยสามารถรอจนบ้านเสร็จได้เนี่ยเก้าสิบ วันค่ะ หรือ สาม เดือนเลยทีเดียว ถ้าคุณลูกค้ารู้อยู่แล้วว่าอ่ะช่วงนี้ก็วันนี้ก็คือเดือนกุมภาใช่ไหมคะ บ้านเราจะเสร็จประมาณเมษา การที่เราเอ้ยช่วงนี้มันจะเป็นเริ่มตกแต่งบ้านแล้วเราอยากจะเลือกกระเบื้อง เราอาจอยากจะเปลี่ยนพื้นห้องน้ำอยากจะทำครัวต่อเติมอะไรเพิ่มเล็กน้อยซึ่งมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มกับโครงการอยู่แล้วเนี่ยถ้าเรา pre ไว้ก่อน เราจะได้รู้ว่าเรากู้ได้เท่าไหร่ จะต้องหาเงินส่วนต่างไหมหรือว่าโอเค เราไม่ต้องหาเงินส่วนต่างสามารถกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเป็นบ้านหลังแรก เรามีเงินเก็บก้อนหนึ่งเราจะได้เอาเงินไปซื้อเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นการกู้ pre ไว้ก่อนเนี่ยสัก สาม เดือนจิ๊บว่ามันโอเคมากๆอยู่แล้วค่ะ